นมงคลชีวิต38ประการมงคลข้อแรกคือการไม่คบคนผ่านและมงคลข้อที่สองการเลือกคบแต่บัณฑิตมงคลชีวิตทั้งสองข้อนี้เป็นหลักสำคัญในการฝึกฝนอบรมตนเองให้ประสบความสำเร็จในชีวิตเพราะถ้าปฏิบัติตามหลักธรรมสองข้อเบื้องต้นนี้ไม่ได้ การที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งทางโลกและทางธรรมก็เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยากเหมือนกับการเดินขึ้นบันไดเราจะต้องก้าวผ่านขั้นแรกๆให้ได้เสียก่อนจึงจะสามารถก้าวเดินต่อไปได้อย่างมั่นคงคนเราก็เช่นเดียวกันจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ก็ต้องรู้จักเลือกคบคนให้ดีแต่คบกับบัณฑิตนักปรา์เราก็จะพลอยเรืองปราดตามไปด้วยแต่ถ้าคบหากับคนพานอัปมงคลทั้งหลายก็จะหลังไหลมาสู่ตัวเราได้เพราะฉะนั้นผู้ที่หวังความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตจะต้องไม่มองข้ามสิ่งเหล่านี้ เพราะนั้นหมายถึงความเจริญก้าวหน้าหรือตกต่ำย่ำแย่ในชีวิตของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเดินทางไกลไปสู่อายตนะนิพพานเราจะต้องอยู่ใกล้ชิดกับบัณฑิตนักปราชญ์ใกล้ชิดกับพระรัตนตรยัยและต้องมีพระรัตนตรยนัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกอย่างเดียวเท่านั้น เพื่อที่ชีวิตของเราจะได้สมหวังดังใจปรารถนาในการเข้าถึงพรระัตนาไตราภายในกันทุกๆคนเลยนะจ๊ะมีวาทธ,ธรรมซึ่งปรากฏในสมามิตรเถรคาถาความว่าตาวตาบอดเกาะกิ่งไม้เล็กๆย่อมจมลงไปในห่วงน้ำใหญ่ฉันใด คนละบทอาศัยคนเกียดคร้านดำรงชีพอยู่ก็ยอมจมลงในสังสารวัตรฉันนั้นเหมือนกันเพราะฉะน,นั้นบุคคลพึงเว้นคนเกียดคร้านผู้มีความเพียรเลวสามเสียควรอยู่กับบัณฑิตท,ทั้งหลายผู้สง,งัดเป็นอริยะมีใจเด็ดเดียวบำเพ็ญฌาน มีความเพียรอันปราลบแล้วอยู่เป็นนิดจากเทราคาถาบทนี้ได้ชี้ให้เราเห็นว่าสภาวะแวดลอ้อมมีความเกี่ยวเนื่องถึงกันหมดแต่ได้พูดเปรียบเทียบให้เราเห็นด้วยการพูดถึงเต่าตาบอดที่อยากจะแวกว่าอยู่เหนือพื้นน้ำแต่ว่าเมื่อมองไม่เห็นจะไม่กอ่ออาศัยกิ่งไม้เล็ก แต่ก็ไม่อาจที่จะลอยตัวอยู่ได้เพราะการจะลอยตัวอยู่ได้จะต้องอาศัยเกาะกิ่งไม้ใหญ่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวคนเราก็เช่นกันจะต้องคบหาคนดีมีศีลมีธรรมมีปัญญายและความเพียรจึงจะสามารถเอาดีได้เพราะเราครบคนเช่นไร เราเองก็จะเป็นคนเช่นนั้นครบคนเกียจคร้านก็จะเป็นคนเกียจคร้านครบคนขยันก็จะเป็นคนขยันฉะนั้นหากเราปรารถนาความเจริญรุ่งเรืองให้กับตนเองก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเลือกคบแต่บ,บัณฑิตนักปราชญ์ราะการครบมิตรนั้นไม่ได้เป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของชีวิต แต่เป็นทั้งหมดของชีวิตเราเลยทีเดียวกรลยาณมิตรถือว่าเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ที่จะทำให้ชีวิตมีแต่ความเจริญก้าวหน้าฝ่ายเดียวดังนั้นการครบคนหรือเลือกคบเพื่อนจึงมีความสัมพัญมากทีเดียวนะจ๊ะสำหรับวันนี้หลวงพ่อก็มีตัวอย่างของพระวิมลเถระ ซึ่งท่านเป็นพระที่กล้าแก้ไขปรับปรุงตนเองเมื่อท่านพิจารณาเห็นว่าคนที่ตอนกำลังคบหาด้วยนั้นจะทำให้ตัวท่านสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตให้สูงขึ้นได้ท่านกระแดปฏิบัติตามคำแนะนำด้วยความนอบน้อมปราศจากทิฏฐิมนะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เรามารับฟังกันเลยนะจ๊ะในดียจการมิบาศกชื่อสมมิตตะถ้านเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการอันกระทำไว้ดีแล้วในพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าองค์ก่อนๆหลายพระองค์แต่ก็มีอยู่ชาติหนึ่งที่ท่านได้สั่งสมบุญเป็นพิเศษและเป็นที่ประทับใจไม่รู้ลืมคือท่านได้เกิดในตระกูลฐานะดี ตระกูลหนึ่งในยุคของพระผู้มีพระภาคเจ้าทรมนามวสิขีครั้งหนึ่งไา้ดสดับรับฟังพระพุทธคุณที่พนันนาถึงพระปัญญาธิคุณพระมหาการุณาธิคุณและพระบริสุทธิ์ที่คุณที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษย์และเทวดาทั้งหลายจึงเกิดจิตเลื่อมใสในพระพุทธองค์เป็นอย่างมาก ต่อมาวันหนึ่งโดยแจ้งท่านดิตรึกกระลึกนึกถึงพระพุทธคุณจนเกิดความปีติแผ่ซ่านอยู่เป็นประจำทำให้รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจอยู่เสมอท่านได้เห็นต้นทองกวาวี่มีดอกบานสับรัง่งจึงเก็บอดดอกทองกวาวมาแล้วยนดอกทองกวาวขึ้นไปในอากาศพระบูชาแด่พระสัมมาสมัมพุทธเจ้า โดยบุญในความเลื่อมใสนั้นทรงผลให้ท่านได้ท่องเที่ยวอยู่แต่ในสุคติภูมิคือเวียนว่ายตายเกิดอยู่แต่ในเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายโดยไม่พลัดไปเกิดในทุกติเลยครั้นมาถึงในสมัยพุทธกาลบุญก็ได้นำพาท่านให้มาเกิดในตระกูลของพราหมณ์ณเมืองพาราณสี ได้มีนามว่าโสมิตะเมื่อเติบโตขึ้นจะเรียนจนจบตรายเพศแล้วก็มีความคุ้นเคยกับพระวิมลเถระคราวใดที่สะดวก<ๆ>ก็จะไปฟังธรรมกับพระเถระอยู่เสมอเสมอพระโสมิตะยิ่งได้ฟังธรรมของพระเถระแล้ว<ๆ>ก็ยิ่งมีความเรื่อมใสศรัทธาในพระศาสนาเพิ่มมากขึ้นทุกวัน จนกระทั่งในที่สุดก็ได้ตัดสินใจออกบวชและได้ฝากตัวไปลูกศิษย์กับพระเถระแต่เนื่องจากพระวิมลเถระท่านนไม่คอยเอาใจใส่ในการประพฤติปฏิบัติธรรมเท่าที่ควรในแต่ละวันหลังจากฉันเสร็จแล้วท่านก็จะหนักไปในการจำวัดพักผ่อนได้ปล่อยวันเวลาให้ผ่านไปโดยปล่าประโยชน์ อยู่ต่อมาเมื่อนาน,านวันเข้าพระสมิตะเห็นว่าการที่ท่านอยู่ใกล้พระเถระอาจจะเป็นเหตุใ่ตนตินิสัยอย่างนั้นไปด้วยจึงหาเหตุผลบอกพระเถระว่าต้องการจะไปทำความเพียรที่อื่นเมื่อได้รับอนุญาตแล้วก็ได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์กับพระมหากัสสปะเถระท่านก็ได้ย,ยึดเอาพระมหากัสสปะ เป็นต้นบุญต้นแบบในการฝึกฝนตนเองและก็ตั้งตนอยู่ในอาวา่าของพระเถระได้เริ่มเจริญกรรมฐานบำเพ็ญเพียรภาวนาต่อมาไม่นานก็ได้บรรลุพระอรหัตตผลเมื่อทันเด้ดสำเร็จเป็นพระอรหันตแล้วก็กล่าวคติธรรมว่าเราเห็นต้นทองกวาวมีดอกบานจึงประคองอัญชรี นึกถึงพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดแล้วนำดอกทองกวาวโยนขึ้นบูชาในอากาศโดยกรรมที่ทำไว้ดีแล้วนั้นแล้วยการตั้งเจตจำนงไว้เราละร่างมนุษย์แล้วได้ไปสวรรค์ชั้นดาวดึงในกับที่31แต่พระธรกับนี้เราได้ทำกรรมใดในการนั้นโดยกรรมนั้นเราไม่รู้จักทุกติเลย นี่ก็เป็นผลแห่งพุทธบูชาเราเผากิเลสทั้งหลายแล้วพบทั้งปวงเราถอนขึ้นแล้วเปรียบเสมือนช้างตัวประเสริฐตัดบ่วงได้เด็ดขาดแล้วเป็นผู้ปราศจากกิเลสอาสวะการมาในสำนักแห่งพระพุทธเจ้าของเราเป็นการมาดีแล้วหนอวิชาสามเราได้บรรลุแล้วคำสอนของพระสัมมาสมัมพุทธเจ้า เรากระทำสำเร็จแล้วหลังจากบำเพ็ญสมณธรรมอยู่กับพระมหากัสสปะเถระได้ระยะหนึ่งท่านก็นึกถึงพระอาจารย์เก่าคือท่านพระวิมลเถระด้วยความเมตตาเกรงว่าการบวชของพระอาจารย์จะเป็นโมฆะจึงได้ออกเดินทางไปเยี่ยมเยียนเพื่อทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรให้เมื่อไปถึง ก็ได้พูดเป็นกติธรรมให้พระอาจารย์ได้สติว่าตาตาบอดเกาะกิ่งไม้เล็กๆย่อมจมลงไปในห่วงน้ำใหญ่ฉันใดกบุตรอาศัยคนเกียรติคร้านย่อมจมลงในสังสารวัตรฉันนั้นเหมือนกันเพราะฉะน,นั้นบุคคลพึงเว้นคนเกียรติคร้านผู้ไม่ปร,ราลบความเพียรเสียควรอยู่กับบัณฑิตท,ทั้งหลายผู้สงัด เป็นอริยะมีใจกล้าหารเด็ดเดี่ยวบำเพ็ญฌานระรบความเพียรอยู่เป็นนิดพระวิมระเมื่อได้ฟังกติธรรมนั้นแล้วก็เกิดความสลดสังเวชใจในข้อวัดปฏิบัติของตนจึงเริ่มตั้งใจลงมือปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังและไม่นานนักท่านกระดับรรุธรรมเป็นพระอรหันต์ด้วยเหมือนกัน เห็นไหมจ๊ะว่าการจะได้บรรลุเป้าหมายอันสูงสุดของชีวิตนั้นนอกจากจะต้องอาศัยบุญเก่าที่สังสมมาอย่างดีแล้วเรายังจะต้องรู้จักการเลือกครบคนอีกด้วยเราบุคคลครบคนเช่นไรก็จะเป็นคนเช่นนั้นเนื่องจากชนทุกเชื้อชาติทุกศาสนาต่างก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีปะโนกันไป เราต้องรู้จักใช้วิจารณญาณในการเลือกคบคนถ้าไม่เลือกใครดีชีวิตอาจหมดโอกาสที่จะได้บรรลุมรรคผลนิพพานในภพชาติปัจจุบันดังนั้นเมื่อลโลกสั่งสมบุญอะไรเอาไว้ก็จะลืมที่จะติษฐานให้ห่างไกลจากคนภัยคนผานให้เดาคบแต่บัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลายท่านจะได้คอยชี้แนะ เราพบกับบัณฑิตภายในคือได้เข้าถึงพระธรรมกายซึ่งท่านเป็นผู้รู้แจ้งที่แท้จริงถ้าทำได้อย่างนี้นอกจากเราจะสามารถมีที่พึ่งอันประเสริฐคือพรรัตนตรัยภายในแล้วก็ยังจะสามารถเป็นการวิทย์ที่ดีให้กับชาวโลกได้อีกด้วยนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อขออนวยอวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความจเจริญรุ่งเรืองให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีสมบัติจักรพรรดิตัตกไม่พร่องมังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิน้นให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกมีดวงปัญญาสว่างสวยัยได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเธอธรรมกายเจดีมณีอนันตจักรวาลอำนวยสุข สถานตรานิพานถึงสุขแห่งธ